เต็มไปมาแล้ว ดูลมก่อน ทำจิตใจให้สงบ เวลาเราเวลาเราจะทำเวลาเราจะทำจิตใจให้สงบเราก็ทำในใจให้สงบก่อน เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า ถ้าตอบหน่อยสิ เดี๋ยวเงียบเดี๋ยวก็เงียบมั่งอ่ะ เพราะจิตมันมีหน้าที่รู้ อยากให้มันสงบก็ต้องหาความสงบให้มันรู้ แล้วก็ทำในใจให้มันสงบสงบ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ไม่ต้องไปสนใจว่าจะเอาลมหายใจเข้าสั้นก่อนหรือลมหายใจออกสั้นอะไรก็ใช้ได้ทั้งหมด ดูลมหายใจมัน เป็นอุบายเฉยๆเป็นอุบายให้จิตมันมารู้ที่นี่ให้จิตมันมารู้ภายใน ล่อให้จิตมารู้ภายในเฉยถ้าไม่ล่อมาตรงนี้มันก็ไปรู้ข้างนอก แต่ข้างนอกคือหนุนนอกเปลือกตาหนุนนอกตาหนุน เวลาปัญหามันเกิดมันเกิดที่ใจถูกต้องไหมล่ะ ถูกต้องไหม ใจมันไม่สงบก่อนใจมันไม่นิ่ง <coughs> ถ้าเกิดว่าใจนิ่งปุ๊บใจมันก็ไม่สั่น ถ้าใจไม่สั่นปุ๊บ มันมันก็ไม่มีความหวั่นไหว ไอ้ความสับสนความฟุ้งซ่านมันเกิดมาจาก ตัวใจสั่นนั่นแหละ ภาษาธรรมะก็โยนิโสมนสิการ การพิจารณาอยู่ภายในใจถึงการตัดการกำจัด หรือการพิจารณาอยู่ภายในใจเพื่อการการตัดการกำจัด เนี่ยความเป็นไปหรือความไม่ดีให้สิ้นไปนะ โยแปลว่าเจริญ นะนิแปลว่าสิ้น เจริญความสิ้นไปโสแปลว่าเจริญ โสมนสิการ กระทำการพิจารณาอยู่ภายในใจให้เป็นอย่างดี <coughs> เพื่อการตัดการกำจัดสิ่งต่างๆไม่ดีให้หมดสิ้นไป อันนี้ก็ต้องมันถามให้หมดสิ้นไปจากอะไร ให้หมดสิ้นไปจากจิตให้หมดสิ้นไปจากใจ ให้หมดสิ้นไปจากกาย ให้หมดสิ้นไปจากความนึกคิด หรือก็มีหลายๆคำ หายใจเข้ายาวแล้วก็รู้ชัดว่าลมหายใจเข้ายาวมีเราก่อน ไม่มีเราเป็นไปไม่ได้หรอก <coughs> ฝึกมาใหม่ๆก็หนักบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวมันก็ล้าความเป็นเราลงเรื่อยๆไอ้คนที่ก็บอกว่าไม่ต้องไป โฟกัสกับลมหายใจอะไรมันทำไม่ได้หรอกมันต้องผ่านหนักมาก่อนมันก็เป็นการฝึกการปล่อยวางไปในตัวนั่นแหละ ไอ้คนปล่อยได้มันก็ยังโง่อยู่ถ้าพูดอย่างนั้น ใครๆก็ต้องผ่านอย่างนี้มาทั้งหมดแหละจะไม่ให้ผ่านไม่ได้ ตนผ่านมาอย่างไรตนหนักอย่างไรก็หนักอย่างนั้นแต่มันก็จะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับถูกต้องไหม ถูกต้องไหม <coughs> อยู่กับลมหายใจเพื่อควบคุมความเป็นเรา ทำเราให้สงบก่อน แค่นั้นเอง หายใจเข้ายาวเราก็รู้ชัดหายใจออกยาว เราก็รู้ชัด เวลามารู้ชัดลมหายใจเหมือนล่อให้มันรู้ล่อให้เด็กมารู้ลมเนี่ยล่อให้จิต ที่มันเที่ยวออกไปรู้ข้างนอกเงี้ยพอเวลาสับสนก็ไปรู้แถวข้างนอกแล้วไปดูพฤติกรรมของคนไปดูการกระทำของคนสภาพอากาศอากาศร้อนนะมันร้อนนะโลกมันร้อนนะ อันนี้มันก็มีภายนอก <coughs> แต่สิ่งที่มันร้อนรนนี่มันอยู่ภายใน ถ้าใจมันนิ่งภายนอกมันก็ร้อนก็ร้อนเป็นธรรมดาแต่มันไม่สับสน เพราะเวลามันสับสนมันสับสนอยู่ภายในใจเห็นไหมล่ะ ถูกต้องไหม <coughs> เอ้ยคิ้วไม่ต้องเลย <laughs> คิ้วเขาห้ามปง เพราะพระพุทธเจ้าบอกอันตราย แต่ที่พระเขาปงคิ้วก็ เขาจับพระปลอมมาสิ เขาจับพระปลอมตีกรุงศรีไง นั่นแหละอีกอันหนึ่งก็เข้าห้องพระราชา เนี่ยไปปิ๊งเมียพระราชาเขาเขาเลยจับโกนคิ้ว <coughs> เข้าใจไหมล่ะ พระที่เขาเชิญเข้าวังอ่ะเมื่อก่อนเนี่ย พระก็มีทั้งอริยะทั้งปุถุชนนั่นแหละ พระก็คนนี่แหละคนไปบวชพระห่มผ้าเขาเรียกว่าพระเข้าใจไหมล่ะ อืม
คือแล้ว
ฮะ
พระที่จงเสียคือ
เอ้า ประวัติโกนคิ้วไง เห็นพระไทยโกนคิ้วใช่ไหมล่ะ แต่บางที่ก็ไม่โกนใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาตามธรรมวินัยก็ไม่ต้องโกนคิ้ว ฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี ผ้ากอะไรพึงปลงผมและหนวดผู้เจ้าสั่งแค่ผมกับหนวด ครองผ้าย้อมฝาดออกจากเรือนไป นั่นแหละผู้เจ้าไม่ได้สั่งให้ปลงคิ้ว ไม่มี แต่ว่าโกนคิ้วนี่โกนกันเองแล้วก็ยึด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 กันเอง แต่ว่าไม่ไม่ได้ห้าม แต่ถ้ามันจะยึด แต่ถ้ามันจะเป็นเรื่องของการยึดอย่างเงี้ยเอ้ยต้องโกนคิ้วด้วย มันก็เป็นเรื่องยึดถือกันเองไม่ได้เกี่ยวกับผู้เจ้า ก็มีปัญหากันเองทะเลาะกันเองยึดถือกันเอง ถ้าอีกคนหนึ่งบอกเอ้ยคิ้วไม่ต้องโกนได้ไหมผมโกนไม่ผมโกนไม่ค่อยได้มันอันตรายเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกไม่ได้ต้องโกนคิ้ว อันนี้ก็ยึดกันเอง เอาคำของใคร คุณบวชตามใครคุณใช้ธรรมวินัยของใคร เนี่ยถ้าคุณบวชตามพระเจ้าคุณจะใช้คุณจะใช้ธรรมวินัยของพระเจ้าคุณก็ต้องปลงคิ้วยกเว้นแต่เขาจะประชุมกัน ประชุมกันที่นี่เฮ้ย พระไทยปลงคิ้วนะ แต่เราเอาอย่างนี้นะปลงปลงคิ้วนะ คือประชุมกัน เป็นเป็นกฎหมายภายภายในประเทศ ก็ มหาประเทศไง มีเหตุมีปัจจัยทำไมต้องปลงทำไมต้องไม่ปลงมันก็เป็นเรื่องของ การลบกันละ พม่าเขาเข้ามาบวชเป็นพระปอมาบวชเป็นพระมาสืบข่าว เข้าใจไหมล่ะ มาสืบข่าวปุ๊บข่าวก็รั่วไหล เขาก็จับ จับหนอนบ่อนไส้ อันนี้หนอนบ่อนไส้ก็หาตัวไม่เจอก็เลยเอาไหนคนไทยปงคิ้วนะคนไทยโกนคิ้วนะบอกต่อหูต่อหูนะ พอไปแล้วไอ้ที่ไม่ปงคิ้วนี่ก็แน่นอนนี่พระพม่านี่จับตัดคอหมดเลย อันนี้เขาว่านะแต่ความจริงไม่รู้ว่าตัดคอหรือเปล่าไม่รู้ว่า อบอบอบรมแล้วก็ส่งส่งตัวกลับไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ แต่ที่เขาว่ามาเขาจับตัดคอหมดเลยอย่างเงี้ยนะ เรื่องนี้ไม่ได้เกิดไกลๆหรอกเกิดแถวๆนี้นี่แหละโคราชนี่แหละ แถวๆเรานี่แหละ เขาเข้ามาทางนี้นี่ แถวๆย่าโมนี่แหละ โกนหนวดเองเป็นป่ะ โกนหนวดเป็นป่ะ สวยนะเนี่ย เอาป่ะ เดี๋ยวมีอะไรค่อยว่ากันใหม่นอนเมื่อคืนค่อยยังชั่ว เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับไหม ฮะ
Never.
นอนนอนหลับไหม
Never.
อ๋อ งั้นกลับบ้านได้เลย คือถ้ามันหลับแล้วก็ไม่ต้องกินยาแล้วเนาะ อย่านอนเว้นถ้านอนเว้นแรงแรงบ่หลับ เข้าใจไหมล่ะ ถ้าถ้านอนเว้นและตอนแรงบ่หลับ เอาไปล้างผม มาเดี๋ยวผมล้างให้มา นี่มาเอาก้มนี่ก้มอย่างนี้นี่เวลาก้มก้มอย่างนี้ ก้มผมอย่างนี้ อ่าไม่ให้นี่นี่ฝึกสติ นี่ดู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 ผมทำยังไงนี่ผมทำอย่างนี้ ใช่ไหม นี่ผมทำอย่างนี้เอาตามตามเออผมไม่ได้ย่อขา อืม อืม เป็นโรคประสาทก็ปลงผมจะกระดี ตัดออกโล่งไหม โล่งเลยปิ้งเลย ตังก็ไม่ต้องเสีย โล่งก็โล่ง <laughs> มีผมแล้วมันกินเลือดมันหนัก มันร้อนแม่นบอก ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชุดขาว หาอะไรที่มันบางๆใส่ เสื้อผ้าที่มันหนักๆก็กองเอาไว้เปลืองแฟบอีกเวลาซักก็หนักถ้าบางๆก็ ขยำขยำทีเดียวเสร็จพรวดเลย